สาธุ หนูพูดได้ เพราะมันเป็นสมบัติแล้วจ้ะ แล้วพอแม่พูดแม่ก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะเข้าใจได้แม่ก็พูดไปตามเนื้อธรรมที่เรื่องว่า ถ้าใจมันเข้าใจแล้วนะคะ นะทุกอย่างเลย มันเข้าใจจากการ ไอ้สัญญาเอ้ยสติกับปัญญา อธิบายมาจ้ะแล้วก็สติปัญญาอธิบายมามันก็จากสังขารตัวคิดตัวปรุงขึ้นมาเหมือนกันอย่างนี้จ้ะ ปรุงเรื่องธรรมชาตินะคะปรุงเรื่องที่ใจมันยึดนะคะ ปรุงเรื่องที่มันที่โลกทั้งโลกมีสิ่งเดียวกันนะจ๊ะ จ้ะแล้วทีนี้ มันปรุงปัญญาก็ เอามาอธิบายให้ใจฟังนี่ค่ะพอใจเข้าใจใจก็ต้องวาง มันเป็นเรื่องต้องประสานงานแบบนี้ จ้ะต้องประสานงานขนาดนี้มันถึงจะเรียกว่า จิตมันถึงจะหยุดการปรุง มันไม่หยุดปรุงก็จริงแต่มันปรุงธรรมบัดนี้ มันปรุงไม่ใช่ปรุงเรื่องสมมุติมันปรุงเรื่อง ธรรมแบบโลกุตระธรรมแต่เวลานี้มันก็ปรุงธรรมะนั่นแหละแต่ธรรมะโลกิยธรรม เพราะมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามความจริงอยู่ แต่มันไม่ใช่ความจริงมันเกิดขึ้นไปแต่ทีนี้ต่อไปมันก็จะปรุงเหมือนเดิมมันหยุดปรุงไม่ได้ สังขารตัวคิดตัวปรุงหยุดปรุงไม่ได้ค่ะ แต่ตอนนี้เราจะให้มันปรุง ที่เราจะแก้ไขนะคะเราจะแก้ไขสิ่งสมมุตินะคะเพราะสิ่งสมมุติอยู่กับมันนะคะ อยู่กับจิตกับใจนี้แหละค่ะไม่ได้อยู่กับร่างกายนะคะร่างกายนี้เป็นสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเฉยๆร่างกายเป็นสิ่งที่เกิดดับเกิดดับเฉยๆ ร่างกายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ด้วยธรรมชาติเฉยๆธาตุที่มาประชุมกันแต่จิตใจนี้นะสิที่มันเป็นมันมาจาก อะไรเขาเรียกไอ อนุกาศของชาติหรือพลังพลังอย่างหนึ่งของโลกพลังหนึ่งของธรรมชาติ ไม่งั้นจิตมนุษย์จะเหมือนกันได้ยังไงอ่ะก็เหมือนกันหมดเลยอ่ะก็เพราะนี่เป็นเครื่องยืนยันไหมทีนี้ว่า จิตมนุษย์มาจากธรรมชาติต้นตระกูลธรรมชาติหน่อเนื้อเชื้อสายของธรรมชาติธรรมชาติเป็นต้นตระกูลมันเป็นพ่อแม่มันเป็นปู่ย่าตายายมันนี่ทีนี้พอพระพุทธเจ้ามาเห็นสิ่งนี้ว่า มันอยู่ในมนุษย์แล้วมันทุกข์สงสารเวทนา ก็ถึงได้ออกหาว่าไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายมีไหมอย่างนี้ค่ะนั่นถ้าพระองค์ก็หาเจอแล้วเนี่ยนี่ก็ต้องเอามาสอนเราแล้วเราจะ มาสอนง่ายๆบัดทีนี้เอามาสอนง่ายๆบัดนี้ อ๋อมันมาจากสังขารตัวคิดตัวปรุงเพราะฉะนั้นมันปรุงอะไร ดับดับดับมันปรุงอะไรปล่อยปล่อยปล่อยมันปรุงอะไรทำไม่สนใจมันปรุงอะไร ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางมันปรุงอะไรเราไม่สนใจสักอย่างหนึ่งรู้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 มันปรุงก็รู้รู้ว่ามันปรุงแต่ไม่สนใจ แล้วไม่อธิบายไม่ชี้แจงแสดงเหตุ ไม่บอกเหตุบอกผล สิ่งที่มันปรุงแล้วมันจะสิ้นสุดได้ยังไงเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่า มันใจมันเป็นผู้ยึดทุกอย่างทุกกรณีอ่ะ ทีนี้ ต้องอธิบายให้ใจฟังอ่ะวันนี้สติปัญญามันมีพอธรรมชาติพอดีสติปัญญาก็อธิบายแต่สิวันนี้ ส่วนมึงก็มีหน้าที่พูดนะกูก็มีหน้าที่อธิบายอธิบายจนใจเข้าใจอ่ะพอใจเข้าใจใจมันก็วางอ่ะสิ ใจมันก็วางวางมันก็เลยว่าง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 พอว่างมันก็ไม่หนักอะสิทีนี้มันเคยแบกของหนักๆมันก็เบาลงเบาลงนี่เนี่ยที่ว่าใจวางจิตเบาใจเบาจิตเบาใจวางจิตเบาใจวางจิตเบาใจทั้งใจทั้งจิตเบาเบาไปหมดเพราะมันวางถ้ามันไม่วางก็หนักหนักหนักทำไมถึงหนักเพราะเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นไปแล้วมันสิ่งธรรมชาติแล้วเป็นสิ่งที่วัฏวนวัฏสงสารแล้วเป็นสิ่งที่วนเวียนเป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดเลยเรียกว่าหนัก จ้ะแต่ถ้าปล่อยได้เลยเรียกว่าเบาจ้ะเพราะฉะนั้น ปล่อยได้เท่าไหร่ล่ะปล่อยได้กี่เคสล่ะ เพราะมันใจมันยึดอะไรมั่งก็เรียกว่าหนักทั้งนั้นแหละจ้ะมันยึดโลภโกรธหลง จัดการ เบาแล้วบัดนี้มันยึดทิฏฐิมานะเอาจัดการเบา มันยึด รูปกลิ่นเสียงจัดการเบา มันยึด รสแห่งกามเอาจัดการเบา มันยึดอะไร ตัณหา ความต้องการความทะเยอทะยานอยากวางอีกเบาอีกโอ้วางหมดเบาลอยเลยค่ะนี่แหละค่ะกายจิตเบาจ้ะจิตเบาจิตเบาใจเบาเนี่ยเบาก็มันไม่มีของสมมุติแล้วมันลอยนี่ไงเขานี่ไงเรียกว่าลอย ลอยไม่งั้นจะเหาะได้เหรอผู้ท่านมีสมาบัติมีฌานบารมีเพ่น มามากต่อมากจนกระทั่งมีอำนาจจิตพลังจิตนะเพราะมันไม่มีสิ่งสมมุติอยู่มันก็ลอยละสิจ้ะมันก็ลอยสิมันเบาอ่ะมันไม่มีสิ่งสมมุติเหลือ ใจมันว่างหมดแล้วอ่ะสมมุตินะ นี่พลังมันก็มันไม่ได้ถูกแบกไว้อ่ะ เพราะมันแบกไว้อ่ะจิตใจมันแบกไว้จิตมันแบกไว้แบกสมมุติไว้แบกธรรมชาติไว้อ่ะทีนี้ปล่อยหมดมันก็เบาสินี่แหละกายเบาจิตเบาแล้วบัดนี้จ้ะมันถึงท่านถึงนี่อยากพระอะไรที่เกิดพร้อมท่านน่ะ ที่ท่านเสด็จพ่อให้ไปทูลให้กลับมาบ้านสักทีตรัสรู้ตั้งนานแล้ว สมเด็จพ่อรู้หมดนะว่าตรัสรู้แล้วไม่กลับบ้านนะไม่กลับกระบึงกับเมืองกบิลพัสนะไปเรื่อยๆไม่มีที่ทางไม่มีวี่แววไม่มีข่าวเลยว่าจะเสด็จกลับมาหาพ่อมาประเทศตัวเองสักทีมาเมืองตัวเองน้อยใจก็ตามให้คนไปตามมาอำมาตย์กายี กายีอำมาตย์นั่นละเห็นไหมตามให้เหมือนกันตามให้เหมือนกันแต่ต้องมีข้อแม้ผมตามให้แล้วผมเชิญให้พระพุทธองค์มากลับมาเมืองได้แล้วผมขอบวชนะ ข้อแลกเปลี่ยนขนาดนั้นเลยนะ ยอมได้ไหมท่านตรัสรู้ยังไม่ทันไรไม่กี่วันก็ทูลเชิญกลับบ้าน ทูลเชิญพระองค์กลับเมืองกบิลพัสให้พ่อให้พระบิดาคอยมานานแล้วส่งคนมาตามตั้ง9ชุดนะ10ชุดบ้าง10ชุดชุดนี้ชุดที่10นะ ชุดละพันละพันละพันไม่ได้กลับสักชุดหนึ่งเลย พอชุดสุดท้ายก็มีอมาตย์กายีเนี่ยมาด้วยนะตอนนี้ถึงได้ทูลแล้วพอบรรลุธรรมแล้วก็ ไม่กี่วันก็ทูลให้กลับหาเสด็จพ่อแล้วเวลา กายีอมาตย์นี่แหละ เหาะไปบอกพ่อทุกวันเลย วันนี้สมเด็จพระเจ้ากำลังเสด็จถึงตรงนี้นี่เสด็จด้วยพระบาทนะ แต่ท่านเหาะไปบอก สมเด็จพ่อทุกวันเลยได้ข้าวมาฝากได้อาหารฝากมาให้ลูกทุกวันเลยนี่ไงที่แม่พูดว่ากายเบาจิตเบาแม่เลยไปยกกายีอมาตย์นี่เรามาเพราะท่านวางหมดอะ วางธรรมชาติหมดแล้วไม่เหลือแล้วอะแล้วธรรมชาติวางได้ไงหลุดได้ไงก็นี่ไงหลุดอย่างนี้ไงหลุดที่ว่าอะไรที่พระเจ้าสอนให้วางให้หมดจ้ะนี่ อารมณ์ที่เป็นธรรมชาติวางให้หมด ไม่มีใครไม่รู้จักอารมณ์ธรรมชาตินี้โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสมบัติของโลกหลงกินหลงอยู่หลงโลกหลงสมรูปหลงลูกหลงหลานหลง กินหลงโลกใบนี้หลงความสมมติน่ะหลงล่าเริงกับแสงสีเสียงหลงแสงหลงสีหลง ตัณหาราคะอารมณ์หลงพวกนี้วางให้หมดสิมันก็ลอยสิ นี่ไงกายเบาจิตเบา มันเบาอย่างนี้เองพลังมันก็ไม่มีสิ่งหน่วงนะเพราะนั้นมันหน่วงไว้ให้หนักเพราะนั้นคนธรรมดากระโดดไปเถอะ ท่านอยากเหาะมันก็นั่งเครื่องบินเท่านั้นแหละ กายสมมุตินะกายหนักนะแต่ของท่านไม่ต้องครับ นึกกำหนดจิตไปได้เลยนี่จึงเครื่องยืนยันว่ากายเบาจิตเบาแต่ถ้าอยากกายเบาจิตเบาวางให้เกลี้ยง วางให้เกลี้ยงแล้วก็มีอะไรอภิญญาของเก่าตามมาด้วยสั่งสมบารมี แห่งอำนาจ แห่งอำนาจอย่างที่เราแม่ก็เรียกมันเป็นอำนาจฌานมั้ง แล้วมันแก่กล้ามากอ่ะ มันก็ช่วยอีกแรงนึงจ้ะ ท่านว่ามี4ประเภทที่ท่าน เหาะไม่ได้ก็มี <laughs> นั่นแหละลูกแต่เหาะได้จริงๆ เหมือนปินโทนนั่นแหละ เหาะไปเอาบาตรที่เศรษฐี ผูกไว้บนในไม้จันทร์บาตรไม้จันทร์ผูกไว้สูงอ่ะ ตั้ง8 วา 15 วาก็ไม่รู้ละเหาะต้องเหาะขึ้นไปเอาอ่ะ ท่านจะขึ้นไปเอาสักอย่างนึงก็ทำได้ เพราะนั้นทั้งที่ร่างกายท่านก็มีน้ำหนักเท่ากับมนุษย์ทั่วไปแต่ทำไมท่านเหาะขึ้นไปเอาได้ล่ะเพราะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดากายเบาจิตเบากำหนดจิตท่านถึงเข้ากำหนดจิตเดียวๆนะแต่ไงแต่ให้มันเบาก็ต้องกำหนดจิตก่อน เพราะนั้นนี่กายเบาจิตเบาถึงเราไม่เหาะได้เราก็มีความสุขบรมสุขก็ได้แล้วมั้ง พวกเราเอาแค่รู้ว่าไม่มีสิ่งจอมปลอมไม่มีสิ่งสมมุติอยู่ในใจในจิตเราก็พอแล้วพวกเราโอ้ยเราทุกข์เข้าไม่ถึงเราก็พอแล้วทุกข์เข้ามาปั๊บจัดการทุกข์เข้ามาปั๊บจัดการมันจัดการของมันเองดิ มันจัดการของมันเองด้วยธรรมชาติ ก็มันรู้โทษไงมันรู้ว่าภัยมันรู้ว่าสิ่งไม่ดีจิตมันรู้แล้วว่ามันถูกรู้แล้วอ่ะเพราะอะไรเพราะใจเชื่อมาหามันแล้ว สติกับปัญญาสอนใจไว้อ่ะใจก็เข้าใจมันก็มาหากูใจไม่ต้องอธิบายให้กูฟังหรอก สิ่งที่ใจเข้าใจกูเข้าใจกูรู้หมดรู้หมดรู้หมดขอให้ใจเข้าใจก่อนนี่ แต่ถ้าใจยังไม่เข้าใจนี่กูรู้หมดป่ะนี่ใจไม่รู้ป่ะนี่ กูรู้หมดสามแดนโลกธาตุกูพูดหมดกูพูดไม่หยุดกูพูดไม่หย่อนกูพูด ไม่มีที่กำหนดที่จะหยุดได้กูพูดจนกูจะหลับกูไม่หลับกูไม่หยุดพูดนะเขาถึงบอกจิตปรุงจิตเป็นหายใจจิตเป็นลมหายใจของธรรมชาติของก้อนธาตุเพราะนั้นถ้ามันไม่หลับมันไม่หยุดพูด เนี่ยมันเป็นหน้าที่มันเป็นขันธ์อย่างหนึ่งที่เป็นสมมุติเรื่อง ของธรรมชาติที่มันก่อกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์แม่ มันมีหน้าที่ของมันเนี่ยนี่หน้าที่ของ ที่มันเป็นจิตวิญญาณเป็นขันธ์ห้าที่มันต้องเวียนว่ายตายเกิดในโลกใบนี้ด้วยธรรมชาติถ้าไม่รู้จักมาจัดการมันนะถ้าไม่รู้จักมาเอาคำสอนพระเจ้ามาจัดการมันมันก็เกิดอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันเห็นไหมมนุษย์ในโลกถึงเกิดมามีชีวิตการเป็นอยู่ไม่เท่ากันนะเพราะว่าเขาบุญฝ่ายบุญเขาทำสะสมมาเขาก็มีความสุขความสบายแต่ก็ความทุกข์ก็เกิดอยู่ดีนั่นแหละเกิดแน่นอนมึงจะรวยล้นฟ้ามึงก็เกิด มึงจะมีเงินนับไม่ถ้วนมึงก็ทุกข์เห็นไหมไปทุกข์อยู่ต่างประเทศตั้ง10 กว่าปีเงินล้นฟ้าทำไมต้องไปทุกข์อยู่ต่างประเทศตั้ง10 กว่าปีถ้ากลับมาก็อย่างนั้นแหละก็จะเสวยสักเท่าไหร่พอสังขารมันจะไปแล้ว รู้นะว่าแม่พูดถึงอะไรจ้านั่นแหละจ้า
รู้ค่ะ
จ้านั่นแหละสินะนั่นแหละมันเป็นไงเงินล้นฟ้าเงินสามารถซื้อได้ก็จริงแต่มันซื้อธรรมชาติไม่ได้
รู้ค่ะแม่
มันซื้อธรรมชาติไม่ได้มันซื้อกรรมซื้อเวรไม่ได้มันซื้อการกระทำไม่ได้ งั้นรวยล้นฟ้ามันก็ยังต้องรับผลแห่งการกระทำได้รับผลแห่งธรรมชาติที่ไม่รู้จักถอดถอน มึงจะเอาเงินล้นฟ้ามาให้มัน เปลี่ยนธรรมชาติไม่มีทางเงินธรรมชาติไม่รับเงินครับ ธรรมชาติไม่รับครับเงิน มึงจะกองเท่าภูเขาทองเท่าภูเขาเงินเท่าภูเขาขึ้นไปถึงเฉียดฟ้าธรรมชาติก็ไม่รับสินบนครับ จ้า ไม่รับกูให้มึงทำไปตามสิให้มึงรับกรรมไปตามนั้นพระพุทธเจ้าถึงได้บอกว่ามึงเถอะมึงจะรวยมึงจะสบายแค่ไหนมึงก็ต้องทุกข์อยู่ดีแต่ทุกข์มากทุกข์น้อยนั่นเป็นอีกเรื่องนึงอย่าแล้วส่วนมากก็ทุกข์ไม่เหมือนกันสุขไม่เหมือนกันมีชีวิตเป็นอยู่ไม่เหมือนกันรวยไม่เหมือนกันปัญญาก็ไม่เท่ากันไม่มีอะไรเท่ากันแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันคือทุกข์กับสุขคือเกิดแก่เจ็บตายที่ได้รับเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเลยโลภโกรธหลงมีเหมือนกัน หลงลูกหลงหลานหลงกินหลงอยู่เหมือนกัน หลงทุกอย่างที่เป็นโลกสมมติแบบนี้เหมือนกัน หลงชีวิตหลงว่าหลงลืมจนว่าตัวเองเนี่ยต้องตายก็ยังมีเลยหลงจนไม่สร้างนู่นสร้างนี่ก่อนู่นสร้างนี่ทำนู่นทำนี่ สิ่งที่ทำเนาะโอ้ต้องใช้เวลาแรมปีแต่ไม่นึกเลยว่าจิต ร่างกายที่จิตที่อยู่ในนี้ร่างกายที่อาศัยอยู่เนี่ยมันหมดเวลาแล้วสินะทำยังไม่ทำจะเสร็จเลยมันก็ไปแล้วก็เป็นไงมีประโยชน์อะไร สิ่งก่อสร้างมีอะไรพระเจ้าถึงไม่ให้ก่อ เพราะมันเป็นการก่อสร้างมันใช้เวลาแล้วจิตมันภาวนาไม่ได้ถ้าก่อสร้างภาวนาไม่ได้เพราะจิตมันทำได้อย่างเดียวจิตมันต้องว่างว่างไม่มีอะไรพันธะเลยไม่งั้นมันก็ปรุงสิมันปรุงให้นายอ่ะก็นายจะสอจะสร้างกูก็ปรุงให้นายสิ นี่กูก็ปรุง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 เพราะนั้นเราต้องไม่มีเรื่องให้มันปรุงนะไม่นั้นเราเลยไม่ก่อไม่สร้างขนาดไม่มีเรื่องให้มันปรุงก็ยังแพ้มารยังแพ้ธรรมชาติเนี่ยก็ไม่งั้นก็ตรัสรู้กันหมดแล้วสิ ก็ตรัสรู้แจ้งธรรมชาติรู้ตัด อะไรปล่อยวางก็ได้หมดแล้วสิเพราะว่า มันเก่งอ่ะธรรมชาติมันเก่งอ่ะดังนั้นเนี่ย เรื่องของ แม่พูดถึงเรื่องไม่มีอะไรมาซื้อธรรมชาติได้ จะมีบุญขนาดไหนบารมีขนาดไหนแต่ถ้ายังขึ้นชื่อว่า ไม่ได้จัดการกับธรรมชาติ อารมณ์ที่อยู่ที่ใจอ่ะความสมมุตินะมันก็ได้รับอยู่นั่นละแต่มันซี่มันสบายกว่าเพราะมันทำบุญไปเยอะบุญก็ส่งเพิ่ม เขาทำบุญไปเยอะจริงๆก็มีจริงๆทำมหาศาลเลยเหมือนครั้งพุทธกาลนั่นละ ทำมากไม่มากก็รู้กันนี่พระเจ้าพิมพิสารถวายวัดเวฬุวันอะไรนั่นนะเป็นวัดแรกของโลกอ่ะไอ้ของพระศาสนาที่ดินตั้งเท่าไหร่นะป่าไผ่สวนป่าไผ่ที่วัดเวฬุวันอะไรนั่นนะเป็นวัดแรกของศาสนาทำบังขนาดนั้นแหละเนี่ยแล้วก็เผื่อแผ่ถึงญาติที่เป็นเปรตเป็นตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้ตัวเองก็มาเกิดจนเป็นพระเจ้าพิมพิสารแล้วญาติที่เป็นเปรตก็ยังไม่ได้พ้นจากเปรตเลยเนี่ยเรื่องทำบุญยิ่งใหญ่ นี่เห็นไหมครับว่ามนุษย์เราทำบุญใหญ่ก็สุขสบายแต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารถ้าไม่ภาวนาพระเจ้าพิมพิสารก็ต้องก็อยู่กับธรรมชาติอยู่ดีนั่นแหละแต่ท่านจะทำถึงไหนไหนก็รู้กันเนาะไม่ต้องเราไปเยอะเราว่าโอ้ยลูกหลานเอ้ยแม่ขอบคุณแม่โมทนาบุญที่พากันใฝ่ที่พากันสนใจ ธรรมะธรรมโม กับ แค่อุบาสิกาลูกหลานก็มาค้นคว้ามาซอกแซกถามนู่นถามนี่แม่ก็ซอกแซกตอบนู่นตอบนี่เหมือนกันแล้ววะ ต่างคนต่างซอกแซก <laughs> แต่ว่าเข้าไปหาจิตไม่ได้ถ้าเข้าไปหาจิตมันก็ได้ผลนี่หว่า ทีนี้พอเข้าไปหาจิตหา เข้าไปหาใจหาจิต โดยผ่านสัญญาความจำมันฟังออกอ่ะมันจำว่ายายแจ้พูดอะไรอ่ะแล้วก็ ปัญญาก็กลั่นกรองอ่ะสติก็คุมไม่ให้พวกมึงหนีงานเลยอ่ะสติคุมมีหน้าที่คุมอย่างเดียวไม่ให้เจ้าหน้าที่หนีงานแม้แต่คนเดียว ก็อธิบายใจสิใจก็เข้าใจสิใจก็วางสิใจก็วางว่างไปหาแล้วก็ไหลไปหาจิตก็ว่างมันก็หนึ่งนี่แหละที่ว่าใจก็เบาไปหนึ่งเรื่องวางอีกก็เบาไปอีกวางอีกก็เบาไปอีกนี่แหละที่ท่านเรียกว่าทำให้กายเบาจิตเบานะ ไม่งั้นมันถ้ามันมีของเทียมอยู่ของสมมติอยู่มันไม่เบานะ เอวังด้วยประการฉะนี้แหละ
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่